สวัสดีค่ะ ราศีกุมและลัคนากุม คลิปนี้จะเป็นคลิปการทำนายดวงความรักให้กับคุณประจำเดือนตุลาคมค่ะ การอ่านไพ่จะแบ่งเป็น2ช่วง ช่วงแรกสำหรับคนมีคู่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ช่วงหลังสำหรับคนโสดนะคะ สามารถดูได้ทั้งแบบราศีและก็ลัคนาราศีได้เลยค่ะ ราศีกุมคนมีคู่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนพลังงานตัวตนหลักของคุณก็คือ7เหรียญค่ะ บางท่านนะคะกำลังดูอัลบั้มรูปเก่าๆอยู่ หรือว่าดูสตอรี่เก่าๆของความสัมพันธ์อยู่นะคะ เป็นช่วงเวลาของการถอยห่างกันสักพักนั่นเองค่ะ เพื่อรอดูสถานการณ์ของความสัมพันธ์ คุณอยากให้ความสัมพันธ์นะคะดีขึ้นกว่าเดิมนะคะ คุณเป็นนักพัฒนาที่ขยันค่ะ ต่อให้มีความมั่นคงแล้วในเรื่องของการงานการเงิน แต่คุณก็รู้สึกว่า ทุกๆวันทุกๆเดือนทุกๆปีอะค่ะ มันจะต้องเติบโตและก็ดีขึ้นและก็ดีขึ้นด้วย เช่นเดียวกันกับความรักค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ คุณก็เลยรู้สึกเหนื่อย อดีตที่ผ่านมาของความสัมพันธ์ คุณรักเขามาก คุณก็เลยต้องยอมเขาอะค่ะ ทั้งที่มีความกังวลในใจมากมายไปหมดเลย บางท่านอาจจะเกี่ยวข้องกับครอบครัวด้วยนะคะ หน้าตาในสังคม เกี่ยวข้องกับศาสนา ความแตกต่างกันนะคะ ต่อให้มีความขัดแย้งกันแค่ไหนก็ตาม คุณเป็นพ่อพระแม่พระค่ะ ที่เป็นผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่นะคะ และพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่เสมอค่ะ เป็นความสัมพันธ์ที่ตัดกันไม่ขาด แต่ก็ทะเลาะกันเรื่อยๆ ปัญหาเดิมๆ หรือว่า นิสัยหรือการกระทำบางอย่างที่ตรงกันข้ามที่เราไม่ชอบอะค่ะ หลายๆครั้งรู้สึกเหงา แต่ต้องเก็บความรู้สึกเอาไว้นะคะ ตั้งคำถามว่าจะทำยังไงต่อไปกับความสัมพันธ์นี้ น้อยใจเสียใจผิดหวังมากมายไปหมดเลยค่ะ แต่คุณก็รักเขามาก เช่นเดียวกัน พลังงานตัวตนหลักของคนรักค่ะ3ดาบ เขารู้สึกเสียใจผิดหวังหรือว่าคนรักอาจจะมีโรคประจำตัวเป็นโรคหัวใจแบบนี้ได้ด้วยนะคะ เขาเป็นคนที่มีบาดแผลมีอดีตค่ะ โดยพันธะภาระผูกมัดตัวเขาอยู่ทำให้คิดและไม่สามารถตัดสินใจในแบบที่ตัวเองคิดได้ หรือด้วยปัญหาบางอย่างนะคะความแตกต่างที่เหมือนแม่หมอบอกนะคะทำให้เราต้องอดทน แล้วก็ยอมรับ แล้วก็อยู่ให้ได้อะค่ะกับความแตกต่างนั้น หรือคุณอาจจะตกหลุมรักคนที่เขาไม่มีเวลาให้คุณเลยบ้างานรักทางไกลต้องไปไปกลับกลับเป็นชาวต่างชาติอาศัยต่างประเทศนะคะหรือไม่ก็จำเป็นจำใจที่ต้องห่างไกลบ้านห่างไกลคนรักห่างไกลครอบครัวด้วยเรื่องของการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงในเรื่องหน้าที่การงานนี้เลยค่ะ หรือไม่ก็คุณอาจจะดิวอยู่กับคนที่เขามีพันธภาระอยู่แล้วนะคะเขาก็เลย เหมือนตัดสินใจทำอะไรไม่ถูกอะค่ะ หรือไม่ก็คุณอาจจะเป็นคนที่ ไล่ให้เขาไปไกลๆแต่เขาไม่อยากไปไหนอะค่ะเพราะเขาผูกพันตัวเองแล้วก็เขายังมีภาระที่ต้องรับผิดชอบร่วมกันกับคุณอยู่ บางท่านอาจจะหึงหวงในเรื่องราวของอดีต ในความทรงจำที่เรานำมาทะเลาะกันและไม่สบายใจกันอยู่ ก็เขายังมีมลทินอยู่ตรงนั้นอย่างเงี้ยค่ะหรืออาจจะเป็นอดีตคนรักเก่าของเขาหรือไม่ก็ คนรักเก่ากลับกลายมาเป็นเพื่อนหรือคุณอาจจะไปหึงหวงเพื่อนสนิทของเขาอย่างนี้ได้ด้วย เขาก็เลยทำตัวไม่ถูกอะค่ะ นั่นก็คนรักนี่ก็เพื่อนประมาณนี้นะคะ ไม่ว่าเขาจะขยับตัวทำอะไรก็ตามอะค่ะคุณเป็นคนที่รู้ทันเขาในทุกเรื่อง แต่เขาก็รักคุณมากนะคะเขามักจะไม่ได้ยอมรับผิดอะไรอะค่ะ เย็นชาเก็บความรู้สึกนะคะแต่ว่า เขาก็เป็นคนที่ ยอมและง้อคนรักเช่นเดียวกันนะคะ เขาต้องการโอกาส ทั้งๆที่เขาไม่ควรได้รับอะค่ะ อาจจะเป็นช่วงของการที่เรา ต้องการพื้นที่ส่วนตัวเพื่อใช้ความคิดค่ะ ในการหาทางออกให้กับความสัมพันธ์ และที่สำคัญนะคะเขา อยู่ได้นะคะถ้าไม่มีคุณแต่มันจะดีกว่าถ้ามีคุณนะคะเขาก็เลยรู้สึกเหมือนเจ็บปวดมากๆ หรือราศีกุมอะค่ะบางท่านอาจจะไปบอกเลิกคนรักได้ด้วยนะคะ ในเดือนตุลาคมแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกุมจะเป็นยังไงบ้าง เหมือนเดิมเลยคุณก็เฝ้ารอดูสถานการณ์อยู่ห่างๆอย่างห่วงๆส่วนตัวเขาอะค่ะก็ ทำหน้าที่ของตัวเองไปอะนะคะแต่ก็ไม่ได้ปล่อยมือจากความสัมพันธ์นี้ ความคิดของเราอาจจะสวนทางกันคุณอาจจะต้องการแค่ คนรักที่มีเวลาให้และเอาใจใส่ซึ่งกันและกันเป็นที่ปรึกษากันได้ค่ะ ก็อยู่เคียงข้างกันนะคะแต่เขาอะค่ะอาจจะจำเป็นที่จะต้องห่างไกลคุณนะคะ ด้วยภาระหน้าที่การเดินทางเรื่องของการงานแล้วก็ความมั่นคงในชีวิตอะค่ะ อาจจะต้องรอหน่อยถ้าใครที่คนรักอยู่ไกลหรือว่า ให้คำมั่นสัญญาต่างๆอะนะคะ เขากำลังวางแผนการอยู่อะค่ะ เพื่อสร้างความมั่นคงให้กับความสัมพันธ์นี้แต่บางครั้งอะค่ะก็ดูเหมือนไม่มีใครเข้าใจเขาอะนะคะเขาก็เลยกลายเป็นคนที่โลกส่วนตัวสูงไปเลย หรือก็ต้อง จำเป็นจำใจอะค่ะที่จะต้องห่างไกลบ้านห่างไกลคนรักห่างไกลครอบครัวด้วยเรื่องของภาระหน้าที่ความรับผิดชอบของเขาอะนะคะ ซึ่งคุณก็เข้าใจเขาดีค่ะหรือว่าช่วงนี้ค่ะคนรักอาจจะมองว่าเราอยู่ใกล้กันไม่ได้เลยเพราะเรามีความทะเลาะและขัดแย้งกันเพราะฉะนั้น อยู่ห่างไกลกันบ้างจะได้คิดถึงกันนะคะเขาอาจจะไปนอนในที่ทำงานได้ด้วยนะคะ หรืออาจจะกลับไปบ้านเก่าบ้านเกิดอย่างเงี้ยค่ะ เป็นความสัมพันธ์ที่ปัญหาเดิมๆแต่ก็ตัดกันไม่ขาดถึงเวลาแล้วค่ะที่เราจะต้อง คือไม่หนีปัญหาแต่ต้องรีบจัดการปัญหาค่ะเพื่อพบกับทางออกที่ ดีที่สุดสำหรับความสัมพันธ์นี้ ข้อความจากคนรักค่ะ เขาบอกว่าอดีตของเขาจบไปแล้วค่ะ เขาไม่ได้ แทงข้างหลังคุณ ไม่ได้หลอกลวงคุณไม่ได้หักหลังคุณไม่ได้ทำผิดต่อคุณ แม่หมอมองว่าคนรักเก่าอาจจะกลับมาเป็นเพื่อนของเขาแล้วคุณอาจจะคิดว่าเขากลับมาเพื่ออยากจะกลับมาคืนดีกันอะเขาบอกว่าจบไปแล้วอะค่ะ คนคนนั้นเป็นเพียงแค่เพื่อนอะ หรือไม่ก็ถ้าเป็นเพื่อนก็คือเพื่อนจริงๆเลยคุณไม่ต้องระแวงสงสัยอะค่ะ ต่อไปเขาก็จะพยายามที่จะเปิดเผยชัดเจน เพื่อให้คุณสบายใจอะค่ะ เขาจะยอมคุณทุกอย่าง เพราะว่าเขารักคุณค่ะ อดีตยากที่จะกลับไปแก้ไข เขารู้สึกเสียใจค่ะ แต่เขาอยากจะให้คุณนะมองเขาในมุมมองใหม่ๆค่ะ ถึงแม้ว่าความดีอาจจะน้อยนิดมากกว่าความผิดพลาดอะนะคะ ที่ทำให้คุณเสียใจ แต่เขาบอกว่าเรามีสิ่งสำคัญนะคะ ที่เราจะต้องช่วยกันประคับประคองไม่ให้มันพังไปทั้งหมดค่ะ บทสรุปของความสัมพันธ์ของชาวราศีกุมค่ะ ความรักอาจจะมีอุปสรรคหน่อยนะคะ การเริ่มต้นใหม่อะค่ะ ก็เหมือนคนแปลกหน้าที่เราอาจจะไม่เข้าใจกัน และพร้อมที่จะระเบิดได้ตลอดเวลาค่ะ ในปักนี้คุณจะเห็นความพยายามของคนรัก และคุณจะได้รับคำตอบที่ชัดเจนและมีความยุติธรรม เราอาจจะรู้สึกผิดหวังเสียใจบ้างนะคะ ในเรื่องราวอดีตหรืออาจจะรู้สึกเบื่อคนรักอะค่ะ แต่เขารักคุณ ก็เป็นเดือนตุลาคมที่เราอาจจะง้องอนกันบ่อยหน่อยนะคะ หลายๆอย่างจะต้องอดทนรอคอยแล้วก็ปรับตัวค่ะ แต่ทุกอย่างจะมีการแก้ไข แล้วก็เริ่มต้นใหม่ค่ะ คุณจะมีมุมมองที่เปลี่ยนไป ความรู้สึกจะถูกเติมเต็มค่ะ เพราะเขาจะพยายามขอโอกาสในการแก้ไขและเริ่มต้นใหม่ที่จริงจัง แล้วก็เขาคิดมาดีแล้วด้วยอะค่ะ สิ่งที่รอคอยจะมีคำตอบมีทางออกที่ชัดเจนนะคะ เดอะซันขึ้นมาเนี่ย อะไรก็ตามที่มืดอะค่ะ แสงสว่างจะมาส่องให้ความมืดอะเกิดแสงสว่างขึ้นมานั่นเอง ก็คล้ายๆกับว่าหลายๆอย่างจะชัดเจนและมีคำตอบอะค่ะ ที่ทำให้ความสัมพันธ์นี้รู้สึกสบายใจ แล้วก็มีการเริ่มต้นใหม่ที่เคลียร์ค่ะ ที่สำคัญคนรักก็จะ ประทับใจในตัวคุณนะคะในหลายๆอย่างเลย คุณก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลง คือเราจะเข้าใจกันมากขึ้นในปากนี้นะคะ การเป็นผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่ของคุณเนี่ยค่ะ การเสียสละหลายๆอย่าง แล้วก็ตัวเขาก็เช่นกันนะคะ ทำให้เขารู้สึกประทับใจ ส่วนตัวคุณก็รู้สึกอิ่มเอมใจที่คนรักอะค่ะ ยอม ที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองอะค่ะ หลายๆอย่างเลย อะไรที่ค้างคาคาราคาซังค่ะ ทุกอย่างเลยก็จะมีการ เริ่มต้นใหม่นะคะ การแก้ไข แล้วก็สบายใจมากขึ้นค่ะ ขอเป็นกำลังใจให้กับชาวราศีกุมด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ คนโสดราศีกุมในเดือนตุลาคมนี้แนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นไงบ้างมาอัปเดตกันค่ะ พลังงานตัวตนหลักของคนโสดก็คือ2คทาค่ะ คนโสดค่ะ คุณ ตอนนี้ต้องการคู่รักคู่ชีวิตต้องการที่ปรึกษาต้องการ partner แล้วนะคะ บางท่านนะคะมีข่าวดีในเรื่องของต่างประเทศค่ะ ทางไกล หรือมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ แต่ถ้ามีการตัดสินใจที่ยิ่งใหญ่เนี่ยแม่หมอรู้สึกว่าคุณควรจะมีที่ปรึกษานะ เพราะการตัดสินใจเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงอนาคตของคุณไปตลอดกาลเลย อดีตที่ผ่านมาของความสัมพันธ์นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่เริ่มต้น จากคนที่ แปลกหน้าแล้วมารู้จักนะคะ พัฒนาความสัมพันธ์ เป็นเพื่อนที่มากกว่าเพื่อน หรือไม่ก็เป็นรักต่างวัยค่ะ คุณเป็นคนที่ชัดเจนรักใครรักจริง แล้วก็มีตัวเลือกด้วย แต่คุณก็เลือกเขาอะค่ะ ให้โอกาสเขาคนนี้ แต่ดูเหมือนเขาไม่ได้ชัดเจนอะไรเลย ทำตัวลับๆล่อๆนะคะ แต่ก็ทิ้งหลักฐานที่คุณจับได้อะค่ะ ให้ความหวัง บางท่านอาจจะเป็นรักออนไลน์ได้ด้วยนะคะ มีความแตกต่างกันมากๆอะค่ะ สุดท้ายคนโสดก็ ยังโสดอยู่เหมือนเดิมนะคะ ต้องปิดใจอะค่ะ บางท่านก็บล็อกโอกาสการติดต่อสื่อสาร เพื่อเริ่มต้นใหม่อะค่ะ เพราะคนคนนี้นะคะแม่หมอรู้สึกว่าเขาขี้โกง เขาเข้ามาแบบเอาเปรียบคุณนะคะ 7ดาบ ทหารที่ขโมยดาบออกจากค่าย แต่ทิ้งหลักฐานเอาไว้ก็คือดาบมันตกลงไป2ดาบนะคะ ส่วนคุณนั่งกอดเหรียญเอาไว้อะค่ะ 4เหรียญ แม่หมอรู้สึกว่า คุณคงไม่อดทนต่อไปอะนะคะ ก็ ถ้าเขาไม่ได้รับผลประโยชน์ในสิ่งที่เขาต้องการนะคะ และนั่นคือสิ่งที่คุณหวงแหนน่ะ พอเขาไม่ได้เขาก็ไปอะค่ะ คนโสดถูกหลอกให้รักนะคะ ไม่สมหวังในความรักค่ะ ในเดือนตุลาคมแนวโน้มความสัมพันธ์ของคนโสดจะเป็นไงบ้าง แล้วก็จะมีคนใหม่ๆเข้ามาไหม ต้องบอกเลยว่าคนโสดโล่งใจนะคะ ใครที่ก่อนหน้านี้เกือบจะโดนหลอกเนี่ยค่ะ ก็ถึงเวลา move on แล้วนะคะ ก็อย่าเป็นสายเปย์ค่ะ แล้วก็ อย่าคิดว่าจะได้อะไรมาแบบง่ายๆแล้วฟรีๆด้วยนะคะ ไม่ว่าเราจะไปให้เขาหรือเขามาให้เราอ่ะ การเริ่มต้นใหม่เนี่ยค่ะ ถ้ารากฐานมันไม่ได้เริ่มต้นจากความมั่นคงอ่ะ อย่าไปคาดหวังให้มันมากนะ ต่อให้คำพูดสวยหรูแต่สุดท้ายมันก็ต้องพังลงมาอยู่ดีนะคะ คนโสดเริ่มกล้าๆกลัวๆในความรักแล้วค่ะ เพราะว่าเคยมีอดีตที่ผิดหวังซ้ำๆย้ำๆนะคะ คุณก็ยังจะพบเจอกับคนที่มีความแตกต่างกับคุณนะคะ ค่อนข้างมีเสน่ห์มากๆ มีทั้งรักทางไกลและคนที่อยู่ใกล้กันแต่ว่าอยู่นอกสายตาค่ะ อยู่ใกล้ก็เหมือนไกลอะนะคะ เข้ามาแล้วดีไหมคะ เข้ามาแล้วดีนะคะ เขาจริงจังค่ะ เขาอยากที่จะเริ่มต้นใช้เวลาเรียนรู้คุณนะคะ ในระยะยาว แต่แม่หมอมองว่าคุณเบื่อค่ะ เพราะสี่ถ้วยก็คือ เราไม่ได้สนใจเขาอะคุณอาจจะไม่ถูกใจเขาอย่างนี้ก็ได้ หรือว่าความเชื่อใจอะค่ะ มันน้อยลง ความ ศรัทธาในเรื่องของความรักมันน้อยลง เพราะว่าคนที่เคยมีอดีตเป็นบาดแผลนั่นเองนะคะ ก็คนคนนี้ค่ะ จะเข้ามาเริ่มต้นจากการเป็นเพื่อน เขาไม่ได้บังคับคุณนะคะ แต่ของเขาอะเขามองคุณเป็นคนรักแล้วนะคะ แต่อยากให้คุณมองเขาเป็นเพื่อนนะคะ แล้วค่อยๆเปิดใจ เขาจะอยู่เคียงข้างคุณนะคะ ไม่ว่าจะสุขหรือทุกข์ ไม่ว่าคุณจะไล่เขาไปไกลๆ เดี๋ยวเขาก็จะกลับมาใหม่แบบนี้ค่ะ คนโสดนะคะ เชื่อมั่นในตัวเองค่ะ อย่ายึดติดอยู่กับเรื่องราวในอดีต อย่ากลัวอนาคตนะคะ ให้อภัยตัวเองแล้วก็ให้โอกาสคนใหม่ๆค่ะ ความสัมพันธ์ค่อยๆพัฒนานะคะ บางท่านก็สิ้นสุดทางเพื่อนค่ะ บางท่านก็เป็นรักต่างวัยนะคะ คนที่เข้ามาแล้วทำให้หัวใจของคุณนะคะ จากที่ไม่มีอะไรเลย ว่างเปล่า กลับรู้สึกมีความหมายขึ้นมาค่ะ เพราะเขาเห็นคุณค่าในตัวคุณนะคะ ก็ลองให้โอกาสตัวเองอีกสักครั้งหนึ่งค่ะ ลองเชื่อใจใครอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ เรียนรู้เขาไปแบบช้าๆค่ะ บทสรุปของความสัมพันธ์ของคนโสดราศีกุมนะคะ ช่วงนี้มีเสน่ห์ค่ะ ลึกลับน่าค้นหา มีคนพยายามเข้าหาทั้งๆที่คุณนะคะ รู้สึกเข็ดกับความรักแล้ว แต่จะมีคนคนหนึ่งนะคะที่เขาจะอยู่เคียงข้างและปกป้องคุณนะคะ อาจจะเป็นคนที่อยู่ใกล้ๆหรือคนที่ โชคชะตานำพาให้เราเดินทางมาพบมาเจอกันนะคะ ถ้าอยู่ใกล้ๆต้องบอกเลยว่าผู้หลักผู้ใหญ่หรือคนรอบข้างสนับสนุนคนนี้มากเลย แต่แม่หมอไม่แน่ใจว่าอีกครึ่งหนึ่งของคุณเนี่ยจะสนใจเขาไหมนะคะ จะให้โอกาสเขาหรือเปล่า แต่มีโอกาสที่ คุณจะ ตกหลุมรักคนผิดนะคะ ก็คือคนที่เขามีเจ้าของอะค่ะ เราไม่เลือกคนที่เขาชัดเจน แต่เราไปเลือกคนที่ถูกใจอย่างเงี้ยค่ะ แต่ไม่ชัดเจนนะคะ หรือถ้าใครมีอดีตก็คือตัดเรื่องนี้ไปเลย อาจจะเป็นเพราะว่าเรากลัวอดีตก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ แต่จริงๆแล้วคนที่เข้ามาพร้อมจะชัดเจนนั่นเองนะคะ คนโสดจะมีคนที่มีความแตกต่าง และเขาจะพยายาม เอาชนะใจคุณนะคะ เขาอยากที่จะเป็นคนดูแล หัวใจของคุณ อยากทำหน้าที่เป็นเพื่อนที่ดีที่สุด แล้วก็ คู่รักคู่ชีวิตที่ดีที่สุดในอนาคตด้วยค่ะ เป็นรักทางไกลหรือไม่ไกลไม่ไกล เป็นกำลังใจให้กับ ชาวราศีกุมคนโสดด้วยนะคะ ฝากติดตามด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ